คุณเคยเจอคนที่ถูกด่า ถูกกลั่นแกล้ง แต่ยังยิ้มได้ ถูกใครทำร้าย แต่ไม่เคียดแค้น หรือเจอปัญหาใหญ่ แต่ใจยังนิ่ง เหมือนผิวน้ำที่ไม่มีลมผ่าน คุณอาจคิดว่าพวกเขาเป็นคนอ่อนแอ หรือไม่มีความรู้สึก แต่ความจริงคือ พวกเขารู้อะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ ในโลกที่เต็มไปด้วยความเครียด ความโกรธ ความอิจฉา และความทุกข์ทรมาน หลายคนคิดว่า ธรรมะแค่เรื่องโลกสวย เรื่องพูดให้ฟังดีๆ แต่มีอาวุธลับอยู่สี่อย่าง ที่คนโบราณเรียกว่า พรหมวิหารสี่ ที่สามารถทำให้เราอยู่ในโลกวุ่นวาย ได้อย่างสงบ มั่นคง และมีความสุขที่แท้จริง พรหมวิหารสี่คือ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา อาวุธชิ้นแรก เมตตา ความเมตตากรุณา เมตตาโหติอนุกัมปา ผู้มีเมตตาย่อมเป็นผู้มีความกรุณา หลายคนเข้าใจผิดว่า เมตตาคือการใจอ่อน การยอมให้คนอื่นมาเหยียบย่ำ แต่เมตตาที่แท้จริงคือ พลังที่แกร่งที่สุดในโลก มีคนหนึ่งทำงานในหน่วยงานใหญ่ มีหัวหน้าที่ชอบดุ ชอบกดดัน ชอบใส่ร้ายผู้ใต้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงานคนอื่นเครียด หงุดหงิด บางคนลาออกไป บางคนโอนย้ายไป แต่คนนี้เลือกใช้เมตตา ไม่ใช่การแสดงหน้าตาดีๆ หรือการเก็บกด แต่ฝึกใจให้เข้าใจว่า หัวหน้าคนนั้นกำลังทุกข์ กำลังกลัว กำลังไม่มั่นใจในตัวเอง จึงต้องมาแสดงอำนาจ ทำงานได้อย่างเป็นสุข ไม่เครียด ไม่โกรธ และในที่สุด แม้แต่หัวหน้าก็เริ่มเปลี่ยนไป เพราะไม่ได้สะท้อนความโกรธกลับไป หยุดสักนิด ลองหลับตานึกถึงคนที่คุณโกรธ เขาคือใคร และถ้าคุณส่งเมตตาให้เขา จิตใจคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไร เมตตาไม่ใช่การใจอ่อน แต่เป็นการมีใจแกร่งพอที่จะไม่ตอบโต้ อาวุธชิ้นที่สอง กรุณา ความเห็นใจความทุกข์ กรุณาวิสุทธิสัญญา กรุณาคือจิตที่บริสุทธิ์และสว่างไสว กรุณาต่างจากเมตตาตรงที่ กรุณาคือการเห็นใจเมื่อใครทุกข์และอยากช่วยเหลือ ในชีวิตประจำวัน เราจะเจอคนที่น่ารำคาญ คนที่ทำให้เราหงุดหงิด แต่เมื่อเราฝึกกรุณา เราจะเห็นว่าคนเหล่านั้นกำลังทุกข์ คนที่ชอบบ่นอาจเป็นเพราะเขารู้สึกไม่มีใครฟัง คนที่ชอบโอ้อวด อาจเป็นเพราะเขารู้สึกไม่มีค่า คนที่ชอบใส่ร้าย อาจเป็นเพราะเขากลัวว่าจะถูกทำร้าย เมื่อเราเห็นด้วยกรุณา เราจะไม่โกรธเขา แต่จะเข้าใจเขา และอาจช่วยเขาได้ด้วยวิธีที่เหมาะสม แล้วถามใจตัวเอง คนที่เราคิดว่าน่ารำคาญ อาจจะกำลังทุกข์เรื่องอะไรกันนะ กรุณาทำให้เราเห็นความทุกข์ใต้หน้ากากของความชั่ว อาวุธชิ้นที่สาม มุทิตา ความชื่นชมยินดี มุทิตา สุขสัมปัตตะ มุทิตาคือการเข้าถึงความสุขอันแท้จริง นี่คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดสำหรับการต่อสู้กับความอิจฉา ความริษยา มุทิตาคือการชื่นชมยินดีกับความสำเร็จ ความสุข ความดีของผู้อื่น ในยุคที่เราเห็นคนอื่น โชว์ความสุข โชว์ความสำเร็จ โชว์ของใหม่ของแพงมากมาย ทั้งทางโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ และการบอกเล่าในชีวิตประจำวัน คนส่วนใหญ่จะรู้สึกอิจฉา เศร้า หรือรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า แต่ถ้าเราฝึกมุทิตา เราจะดีใจกับเขาจริงๆ เหมือนกับเป็นความสุขของเราเอง มีคนหนึ่งเห็นเพื่อนซื้อบ้านใหม่ รถใหม่ ลูกได้งานดีๆ หลานสอบติดมหาวิทยาลัย แต่งงาน แทนที่จะอิจฉา ดีใจจริงๆ เหมือนเป็นความสุขของตัวเอง ผลคือไม่เคยรู้สึกขมขื่น ไม่เคยเก็บกด และที่สำคัญมีความสุขอยู่ตลอดเวลา เพราะความสุขของคนอื่นกลายเป็นความสุขด้วย ลองทดลองดู ครั้งต่อไปที่เห็นคนอื่นมีความสุข แทนที่จะอิจฉา ให้ลองดีใจไปด้วย รู้สึกต่างไหม มุทิตาทำให้โลกเต็มไปด้วยความสุข เพราะความสุขของทุกคนกลายเป็นความสุขของเรา อาวุธชิ้นที่สี่ อุเบกขา ความวางใจที่สมดุล อุเบกขาสมสาธิ อุเบกขาคือความสมาธิที่สมดุลสมบูรณ์ อุเบกขาคืออาวุธที่ลึกซึ้งที่สุด เป็นการวางใจที่ไม่โน้มเอียง ไม่เกินไป ไม่ขาด ไม่ใช่การไม่สนใจหรือเฉยเมย แต่การดูแลด้วยความสงบไม่ยึดติด เหมือนแม่ที่ดูลูกเล่น เธอห่วงใยแต่ไม่ไปแทรกแซงทุกอย่าง เธอปล่อยให้ลูกเรียนรู้ แต่พร้อมช่วยเมื่อจำเป็น ในชีวิตจริง อุเบกขาช่วยให้เราไม่หลงไปกับอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ มีคนหนึ่งประกอบธุรกิจขายของ มีกำไรบ้าง ขาดทุนบ้าง แต่ไม่ดีใจเกินไปเมื่อได้กำไร และไม่เสียใจเกินไปเมื่อขาดทุน ทำงานอย่างมีสติ ตัดสินใจด้วยเหตุผล ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ และในที่สุดธุรกิจก็เติบโตอย่างมั่นคง หยุดคิดสักครู่ เวลาที่เราเศร้าหรือดีใจมากเกินไป เรามักตัดสินใจผิดพลาดใช่ไหม นี่คือเหตุผลที่ต้องมีอุเบกขา อุเบกขาคือความสงบใจที่ไม่ถูกคลื่นอารมณ์ซัดไปซัดมา ความจริงแล้ว พรหมวิหารสี่ไม่ใช่แค่ธรรมะสวยๆ ที่ฟังแล้วรู้สึกดี แต่เป็นเครื่องมือที่ใช้ได้จริงในการจัดการกับความท้าทายของชีวิต เมตตาทำให้เราไม่เสียพลังงานไปกับโกรธแค้น กรุณาทำให้เราเข้าใจคนอื่นและช่วยเหลือได้อย่างชาญฉลาด มุทิตาทำให้เราไม่ทุกข์เพราะความอิจฉาริษยา อุเบกขาทำให้เราไม่หลงไปกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง เมื่อรวมกันทั้งสี่อย่างจะทำให้เราเป็นคนที่มีใจนิ่งแม้ในโลกที่วุ่นวาย แล้วจะฝึกพรหมวิหารสี่ได้อย่างไร การฝึกเมตตาเริ่มจากการอธิษฐานความสุขให้ตัวเอง แล้วขยายไปให้คนที่รัก คนในครอบครัว เพื่อนบ้าน คนที่เฉยๆ และคนที่ไม่ชอบ การฝึกกรุณาเมื่อเห็นใครทุกข์ ให้คิดว่าเขาทุกข์เหมือนที่เราเคยทุกข์ หวังให้เขาหลุดพ้นจากความทุกข์ การฝึกมุทิตา เมื่อเห็นใครมีความสุข ให้ดีใจกับเขาจริงๆ แม้จะรู้สึกอิจฉาข้างใน ก็ให้ฝืนดีใจไปก่อน การฝึกอุเบกขา เมื่อเจอสถานการณ์ดีหรือไม่ดี ให้นึกว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย เป็นไปตามธรรมชาติ สิ่งสำคัญคือต้องฝึกในชีวิตจริง ไม่ใช่แค่นั่งนึก เมื่อเราโกรธให้ใช้เมตตา เมื่อเราเห็นคนทุกข์ให้ใช้กรุณา เมื่อเราอิจฉาให้ใช้มุทิตา เมื่อเราหลงอารมณ์ให้ใช้อุเบกขา คุณมีพรหมวิหารข้อไหนบ้างแล้ว และยังขาดข้อไหน ผลที่จะเกิดขึ้นคือ เราจะเป็นคนที่อยู่ในโลกได้อย่างสงบ ไม่ว่าโลกจะวุ่นวายแค่ไหน เราจะไม่เป็นคนที่หลบหนีความจริง หรือเป็นคนที่อ่อนแอ แต่เราจะเป็นคนที่แข็งแกร่งด้วยความนุ่มนวล เราจะไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ ไม่ถูกสถานการณ์ฉุดลาก แต่เราจะเป็นคนที่มีสติ มีปัญญา และมีใจที่เป็นอิสระ คนที่มีพรหมวิหารสี่เป็นเหมือนพระจันทร์บนผิวน้ำใส ไม่ว่าน้ำใต้จะแปรปรวนยังไง แสงจันทร์ก็ยังส่องแสงเดิม ยังคงความงามและความสงบ หรือเหมือนดอกบัวที่บานในโคลน ไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะยังไง ความงามและความหอมก็ยังคงอยู่ ลองถามตัวเองดูว่า ชีวิตของเราตอนนี้เป็นอย่างไร เราโกรธง่ายไหม เราอิจฉาคนอื่นไหม เราเครียดกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไหม ถ้าใช่ นั่นแสดงว่าเรายังขาดอาวุธลับสี่ชิ้นนี้ แต่ถ้าเราเริ่มฝึกพรหมวิหารสี่ตั้งแต่วันนี้ ชีวิตเราจะค่อยๆเปลี่ยน จากคนที่ถูกโลกกระแทก กลายเป็นคนที่โลกกระแทกไม่ติด จากคนที่ต้องดิ้นรนกับความวุ่นวาย กลายเป็นคนที่อยู่ในความสงบท่ามกลางความวุ่นวาย พรหมวิหารสี่ไม่ใช่ธรรมะสำหรับคนอ่อนแอ แต่เป็นอาวุธสำหรับคนที่อยากแข็งแกร่งอย่างแท้จริง เพราะความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การต่อสู้กับโลก แต่อยู่ที่การอยู่ในโลกได้อย่างสงบ และแผ่ความดีไปให้ทุกคนที่เราพบเจอ หากเนื้อหานี้ช่วยให้เห็นภาพใหม่เกี่ยวกับพรหมวิหาร อย่าลืมกดติดตาม เพื่อร่วมเดินทางในเส้นทางแห่งการเข้าใจตนเอง และถ้าคุณเคยมีคำถามหรือข้อคิดใดเกี่ยวกับหัวข้อนี้ คอมเมนต์ไว้ได้เลย ธรรมะกลางใจ อยากฟังจากใจของคุณ อยู่กับใจอย่างเข้าใจ เพื่อไปสู่ใจที่สงบ